สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอจะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันสาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา สาม จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแกลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านของพูนเสมอสาขา หนึ่ง กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าร้านกันเลยค่ะไปเลยค่ะและหน้าร้านจะไปกันเร็วๆเลยนะคะสำหรับรถอัปเดตหน้าร้านเนี่ยเราจะไปกันเร็วๆเลยนะคะ ไปที่ฝั่งนู้นก่อนนะคะสำหรับ รุ่นใหญ่นะคะ เราจะมี เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปพร้อมกับใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ ส่วนคันถัดมาติดจองแล้วนะคะ จากลูกค้าบุรีรัมย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์ ส่วน เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใบดันอย่างเดียว ปี หกสอง รถสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ แล้วก็คันแรกของฝั่งนี้นะคะอ่าเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับคันแรกจะเป็นรถรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ ขายตามสภาพแบบนี้เลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผานพรวนนะคะ ดูสภาพเอา รถใช้งานได้ปกติ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติ สำหรับคันตรงนี้นะคะทั้งหมดเลยค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี เข้าใหม่ทั้งหมด แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี มีหลายรายการเลยนะคะ มีหลายคันเลยค่ะเอ่อสำหรับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวที่จัดโปรที่ทำคลิปไปเมื่อวานนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ ราคาโปรอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันฐานสามนะคะ รถปี หกหนึ่ง นะคะ อ่ะ เราเข้าไปข้างในกันต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทำคลิปเร็วๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวลูกค้าแบบบางคนแบบอยากรู้ว่ารถในร้านมีรุ่นไหนบ้าง สนใจก็จะได้เข้ามาสอบถามว่าสนใจคันไหนแคปหน้าจอมาเลยนะคะ อ่า เริ่มกันที่คันแรกคันนี้นะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ใบดันผานพวน ไปรถแบบนี้ปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้ว สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ่า เราไปกันที่แถวสองนะคะ แถวสองจะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี มีสองคันให้เลือกนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ติดจองแล้วจากพี่อิ่มนะคะ ลูกค้าประจำของเรานะคะ ซื้อคันนี้เป็นคันที่สิบแล้ว กราบขอบพระคุณพี่อิ่มมากๆเลยนะคะ ส่วน แอล สี่สิบ นะคะ ลูกค้าไล่ดูเลย แอล สี่สิบ นะคะ มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ลูกค้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ไม่ว่าจะเป็นตัว เอส พี หรือตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ธรรมดานะคะ ราคาของ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวธรรมดา เราจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสน เอ้ย สามแส นสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า อ่าเรามากันแถวหน้านะคะ ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อีกคันหนึ่งนะคะอ่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้อยู่ที่เอ่อ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็คันนี้ สามสองศูนย์แปด เอส พี สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผานนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตอนนี้ก็มีให้เลือกประมาณ สี่ ห้า หก คันเลย หากลูกค้าสนใจคันไหน โทรสอบถามเข้ามาได้เลย เริ่มราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน และมีอยู่ตัวหนึ่ง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี หกห้า รถยังมีประกันอยู่นะคะ รถปีเดียวเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ อ่า คันนี้จะเป็น แอล ห้าสิบ ไล่ไล่ไปเลยนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะคะ เอ่อ ค่ะ ไล่ดูเลยนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ก็มีนะคะ ตัวนี้จะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วน แอล สามหกศูนย์แปด ตัวนี้ขายตามสภาพ สองแสนเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปอ้อลืมบอกสำหรับลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางสามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ โดยกุ้งจะเสนอแนะว่า เวลาจองออนไลน์ออขอดูรูปภาพ ขอดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ต่อออคุยเรื่องราคากันจบแล้วนะคะ ก่อนโอนจองมัดจำต้องวิดีโอคอลก่อนทุกกรณี ถ้าเซลล์คนไหนไม่สามารถวิดีโอคอลได้ลูกค้าตัดสินใจไปเลยนะคะ ว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นมิจฉาชีพเขาจะไม่สามารถวิดีโอคอลกับรถพวกนี้ได้นะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ